挨拶。
การทักทาย การทักทายในภาษาญี่ปุ่นก็มีการแบ่งช่วงเวลาเช่นเดียวกันกับภาษาอังกฤษนะคะ สำนวนที่ใช้ในการทักทายมีดังนี้ค่ะ
おはようございます。
สวัสดีตอนเช้า
こんにちは。
สวัสดีตอนบ่าย
こんばんは。
สวัสดีตอนเย็น
おやすみなさい。
ราตรีสวัสดิ์ ต่อไปมาดูการทักทายโดยการถามสารทุกข์สุขดิบกันบ้างนะคะ เราจะใช้สำนวนต่อไปนี้ค่ะ
お元気ですか？
สบายดีไหมคะ
はい、元気です。
สบายดีค่ะ
お久しぶりですね。
ไม่ได้พบกันตั้งนานเลยนะคะ
別れの挨拶。
การกล่าวลา สำนวนต่างๆที่ใช้ในการกล่าวลามีดังนี้ค่ะ
さようなら。
ลาก่อน
じゃあ、またね。
แล้วพบกันใหม่ หากเราต้องการฝากความคิดถึงไปถึงใคร ใส่ชื่อของคนคนนั้นไว้ แล้วตามด้วยนิโมโยโรชิคุโอสุตาเอะคุดาไซ มีความหมายว่า ฝากความคิดถึงไปยังคนที่เราใส่ชื่อไว้ข้างหน้าค่ะ มาลองดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ
家族の皆さんにもよろしくお伝えください。
ฝากความคิดถึงไปยังทุกคนที่บ้านด้วยค่ะ
田中さんによろしくお伝えください。
ฝากความคิดถึงไปยังคุณธนากะด้วยค่ะ
自己紹介。
การแนะนำตัว ธรรมเนียมของคนญี่ปุ่นนะคะ โดยมารยาทแล้ว ผู้ที่อ่อนอาวุโสกว่าจะต้องเป็นผู้ที่แนะนำตนเองก่อนเสมอค่ะ ในการพบกันครั้งแรก โดยทั่วไปจะใช้สำนวนนี้ในการแนะนำตัวค่ะはじめまして私はตามด้วยชื่อของเรา แล้วจบประโยคด้วย ですแล้วตามด้วยประโยคที่ว่า どうぞよろしくประโยคนี้นะคะ มีความหมายว่า สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อ ตามด้วยชื่อของเรา แล้วจบประโยคด้วยขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่น
はじめまして。私はマリーです。どうぞよろしく。
สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อมาลีค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ สำนวนการแนะนำตัวต่อไป เป็นสำนวนที่เป็นทางการมากขึ้นค่ะ เราจะใช้ในสถานการณ์การแนะนำตัวในที่ทำงาน หรือการแนะนำตัวต่อผู้อาวุโสกว่า เรามาดูสำนวนนี้กันนะคะはじめまして私はใส่ชื่อของเรา แล้วจบประโยคด้วยโตโมชิมัสตามด้วยประโยคที่ว่าどうぞよろしくお願いしますประโยคนี้นะคะ มีความหมายว่า สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อ ตามด้วยชื่อของเรา แล้วจบด้วยประโยคที่ว่าขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่น
はじめまして。私はマリーと申します。どうぞよろしくお願いします。
สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อมาลีค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะはじめましてเมื่อแปลตรงตัวจะมีความหมายว่า เป็นครั้งแรก ถ้าเทียบกับภาษาไทยจะหมายถึง สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก เราจะใช้ในการพบกันครั้งแรกเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็มีความหมายเหมือนกับคำว่า nice to meet you ในภาษาอังกฤษค่ะどうぞよろしくหรือどうぞよろしくお願いしますมีความหมายเหมือนกันค่ะ แต่どうぞよろしくお願いしますจะมีความสุภาพและเป็นทางการมากกว่า จริงๆแล้วนะคะ ถ้าจะแปลตรงตัวภาษาไทยเราไม่มีศัพท์คำนี้ค่ะ แต่ว่าคำที่สามารถแปลได้ใกล้เคียงที่สุด ก็คือขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ก็เหมือนกับว่า ช่วยสอนงานต่างๆให้ฉันด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ ประโยคนี้เราจะใช้บ่อยในกรณีที่เราจะต้องร่วมงานกับคนญี่ปุ่น หรือว่าเราต้องขอความช่วยเหลือต่างๆจากคนญี่ปุ่นค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยคที่ใช้ในการแนะนำตัวเมื่อพบกันครั้งแรกค่ะ
はじめまして、みゆこです。どうぞよろしく。
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อ มิยุโกะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
はじめまして、みゆこと申します。どうぞよろしくお願いします。
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อ มิยุโกะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ